สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูออยอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยครูออยนะคะมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ มาให้เด็กๆเนี่ยได้ทำกัน ในหน่วยของอะไรคะเด็กๆ ฤดูฝนนั่นเอง เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่ากิจกรรมที่ครูออยเนี่ยนำมาฝากเด็กๆ คืออะไรกัน งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการประดิษฐ์ร่มจิ๋วแสนน่ารักที่ครูออยได้นำมาฝากเด็กๆในวันนี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทำกันนะ แล้วก็ส่งมาให้ครูออยดูด้วยนะคะครูออยอยากเห็นของเด็กๆจังเลยค่ะ ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะครูออยต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปทำกันนะ